สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่ห์รักวังหลวงอีก1 EP นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องการอัพคู่หูค่ะ ว่าทำไมเราถึงต้องอัพ แล้วก็เราจะอัพคู่หูคนไหนดีนะคะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม แล้วก็ไม่รู้จะอัพคู่หูคนไหน ก็ลองดูวิดีโอนี้ให้เป็นไอเดียไว้นะคะก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าใครที่แบบรู้สึกว่ามีความคิดที่แตกต่างออกไปก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมาแชร์แล้วกันเนาะว่าทับทิมอัพคู่หูยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยการอัพพลังคู่หูเนี่ยมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างทำไมเราถึงต้องอัพเนาะ ซึ่งพลังของคู่หูนะคะ เราจะเอามาใช้ในส่วนต่างๆค่ะ อย่างเช่นตำหนักโซ่อันนะคะ ตำหนักโซ่อันตอนช่วงเช้าจะเป็นสถานทุกย่างก้าวเนาะ ตรงนี้เราจะต้องมาต่อสู้กับบรรดาขันทีทั้งหลาย แม่นมแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ตรงนี้จะใช้ค่าเกียรติยศค่ะ จะใช้ค่าเกียรติยศในการต่อสู้นะคะ ซึ่งทุกคนก็จะต้องกดทีละอันทีละอันไปเนาะ จนกว่าพลังค่าเกียรติยศเนี่ยจะ ถึงระดับหนึ่งที่สามารถเอาชนะได้ทุกคน ถึงจะสามารถกดคลิกเดียวจบนะคะน่าจะประมาณ 33 หรือ 35 ล้านค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ช่วงเย็นช่วง1ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นแม่นมหลงเนาะ ตรงนี้ก็จะใช้ค่าเกียรติยศเหมือนกันนะคะ ซึ่งคะแนนของตำหนักโซ่อันตรงนี้ค่ะ คะแนนตรงนี้ก็สามารถเอามาใช้แลกของตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของหมวกเสื้อคลุมกับสายรัดตรงนี้ก็เอามาใช้เลื่อนขั้นคู่หูเราได้นั่นเอง จากนั้นเรามาดูกันที่สนามประลองนะคะในส่วนของสนามประลองเนี่ยจะมีทุกวันเนาะ ก็จะใช้ในส่วนของค่าเลือดของคู่หูเราเป็นหลักนะคะ ซึ่งเก็บคะแนนเอาไว้ก็เอามาแลกของในร้านค้าตรงนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอัพคู่หูเรายังมาในส่วนของอุทยานหลวงอีกเนาะในการประลองชานั่นเองนะคะ เราจะมีกิจประลองชาด้วย ตรงนี้จะใช้ในส่วนของ status หรือก็คือค่าเลือดนะคะ แล้วก็คุณภาพแล้วก็ skill ของคู่หูด้วยค่ะถ้าเราแข็งแกร่งเราก็จะสามารถเอาชนะคนอื่นได้เยอะนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ story ค่ะ ในส่วนของ story เนี่ยเราจะใช้ชื่อเสียงเนาะในการผ่านบทต่างๆพวกนี้เนาะใช้ชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ในส่วนของบทที่ 6 ตรงเนี้ยเราจะใช้ค่าเกียรติยศของทุกคนนะคะ จะเห็นว่าทุกคนจะมีค่าเกียรติยศอยู่ข้างล่างตรงนี้สามารถเช็คได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ 2 อันสุดท้ายก็คือตัวล่าสัตว์เนาะล่าสัตว์ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ค่าเกียรติยศนะคะ เป็นค่าชื่อเสียงรวมตรงนี้ ในส่วนของโรงเลี้ยงสัตว์หลวงตรงนี้สนามล่าสัตว์ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ค่าเกียรติยศเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนของการอัพพลังคู่หูนะคะ คู่หูแต่ละตัวจะมี status ทั้งหมด 4 ด้านตรงนี้นะคะ วางแผน ปกครอง เสน่ห์ อำนาจนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือค่าเลือดของแต่ละด้านนั่นแหละ รวมกันแล้วก็จะเป็น status รวมก็จะเป็นค่าเลือดทั้งหมดของคู่หูของเรานะคะ ซึ่งสามารถอัพได้โดยการใช้ EXP ในการอัพเนาะ แล้วก็อาจจะมีเลื่อนขั้นนะคะ ใช้ชุดคู่หูในการอัพเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีคุณภาพรวมด้วย ในส่วนของแต่ละด้านเนี่ยช่วยอะไรบ้างเนาะ วางแผนนะคะ ในส่วนของวางแผนเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของงานในวังตรงนี้ วางแผนจะช่วยให้เราได้รับ EXP มากขึ้นค่ะ EXP เอาไปทำอะไร เอาไปอัพ status เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของปกครองนะคะ ถ้าเรามีพลังปกครองเยอะ เราจะได้รับเงินก้อนเยอะค่ะ เงินก้อนเอาไปทำอะไร เงินก้อนเอามาแลกชื่อเสียงนะคะ ซึ่งการจะได้ชื่อเสียงเนี่ย เราจะต้องมีพลังเสน่ห์เยอะๆ เราถึงจะได้ชื่อเสียงเยอะๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะได้ชื่อเสียงมาต้องใช้เงินก้อนด้วยนะคะ เห็นไหม เราได้เงินก้อนตรงนี้เอามาแลกชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูว่าปกครองเราต้องมากกว่าเสน่ห์นะ ถ้าปกครองเราน้อยกว่าเสน่ห์ปุ๊บเนี่ย เราได้เงินมาสมมติเราได้เงินมา 10 แต่เราต้องใช้ 11 ในการแลกอะ เงินก้อนเราก็จะติดลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาดูตรงนี้นะคะ ว่าเงินก้อนเรามีพอที่จะเอามาแลกชื่อเสียงหรือเปล่า มันจะไม่ติดลบหรือเปล่านะคะ ทีนี้ในส่วนของอำนาจค่ะ ในส่วนของอำนาจเนี่ยจะส่งผลกับค่าเกียรติยศนั่นเอง ยิ่งคู่หูตัวนี้นะคะ อำนาจเยอะเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเกียรติยศเยอะเท่านั้นนะคะ ซึ่ง status อำนาจตรงนี้จะไม่เท่ากับค่าเกียรติยศนะคะ ค่าเกียรติยศมันจะน้อยกว่านิดนึง ยกตัวอย่างเช่นหลี่ไปของทัพทิมนะ มี 11.3 ล้านใช่ไหม แต่ค่าเกียรติยศของหลี่ไปนะคะ ค่าเกียรติยศของหลี่ไปจะมีแค่ 9 ล้านกว่าเองนะคะ มันจะแบบไม่ใช่ 11.3 เนาะ ทีนี้ก็จะแล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะว่าแต่ละคนมีวัตถุประสงค์ในการเล่นเกมนี้เพื่ออะไร ก็คือถ้าใครอยากจะเน้นพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงแรกๆนะทัพทีมจะชอบอัพตัวที่เป็นอำนาจค่ะ เนื่องจากว่าช่วงแรกๆสิ่งที่เราจะต้องเผชิญมากที่สุดก็คือตำหนักโซ่อันตรงเนี้ย ตอนเช้าๆอ่ะมันต้องมากดทีละอันทีละอันน่ะนึกออกใช่ไหมมันจะแบบเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยค่ะทัพทีมอยากจะให้ตำหนักโซ่อันตรงเนี้ยมันแบบผ่านไปเร็วๆค่ะ เพราะฉะนั้นทัพทีมก็เลยเน้นเรื่อง อัพค่าเกียรติยศ ก็เลยจะเน้นอัพตัวอำนาจนะคะ ซึ่งพอเรามีค่าเกียรติยศเยอะอ่ะ มันก็จะส่งผลกับหลายๆอย่างอ่ะ ไปล่าสัตว์ก็ได้เยอะอะไรอย่างนี้ ผ่าน story ได้เยอะด้วยอะไรเงี้ย ถามว่าถ้ามันมีจุดเด่นอ่ะ อย่างของหลี่ไปเนี่ย ถ้ามีจุดเด่นเสน่ห์กับอำนาจอ่ะ มันมีผลอะไรยังไงไหม มีผลนิดหน่อยค่ะ ตรงที่ว่าสมมติเราให้คุณภาพเนาะ ถ้าเราให้ผลคุณภาพเหลืองๆตรงนี้นะ เลี้ยงดูตรงนี้นะคะ สมมติกดไป10อันอ่ะ มันจะไปเน้นที่ มันจะไปขึ้นที่เสน่ห์กับอำนาจเยอะมากๆเลยค่ะ ไอ้2ตัวนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่ามันขึ้นนะ แต่แค่จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ดูอย่างสังเกตอันนี้ค่ะ อำนาจจะมาเยอะมากๆเนาะ แล้วก็เสน่ห์ก็จะมาแบบพอๆกับปกครองแหละ แต่ว่าวางแผนมันจะน้อยไปเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลากดผลคุณภาพให้น้องอะค่ะ พลังจะ คุณภาพก็จะขึ้นตามจุดเด่นของตัวคู่หูนะคะ อย่างเช่นของเสี่ยวกุ้ยจือตรงนี้จะเป็นจุดเด่นอำนาจใช่ไหม จะเห็นว่าอำนาจก็จะขึ้นมาเร็วมากเลยนะคะ อย่างของหลงอินที่เป็นจุดเด่นเดี่ยวปกครองเนาะ นี่ก็จะขึ้นมาเด่นปกครองแบบนี้นะคะ ต่อไปสิ่งที่ทับทิมจะอัพเนาะ ทับทิมจะอัพตัวสมดุลค่ะ ก็คือน้องซือเหลียนนั่นเอง นี่เป็นสมดุลสีฟ้าแบบนี้นะคะ สมดุลก็คือว่าเวลาเรากดผลคุณภาพลงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างขึ้นแบบ ไปในทางเดียวกันแบบค่อยๆขึ้นเป็นเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะคะ มันก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมอัพสมดุลรู้ไหม เพราะว่าที่หออักษรตรงเนี้ย หออักษรตรงเนี้ยค่ะ แต่ละครั้งเขาก็จะมีหนังสือให้เลือกเรียนตามจุดเด่นของตัวคู่หูเนาะ เราก็เลือกคู่หู ขึ้นมาแบบนี้ จะเห็นว่าถ้ามันเป็นจุดเด่นตามคู่หูอะค่ะ มันจะมีอัตราเข้าใจที่ 100% แต่ถ้าอย่างเงี้ยเสี่ยวกุ้ยจือเขาจะเป็นจุดเด่นเดี่ยวอำนาจใช่ไหม ถ้าเขาเรียนตัวนี้เขาจะเข้าใจแค่ 80% ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่น ซึ่งปกครองอำนาจอะก็จะมี อูซานกุ้ย แล้วก็คนอื่นๆอีกแบบนี้นะคะ เราจะเลือกแบบนี้เลยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวสมดุลนะคะ จะสามารถเรียนได้ทุกเล่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทัพทิมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะอัพตัวสมดุล อยากให้น้องเรียนเยอะๆ เรียนทุกรอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ เริ่มอ่านไปแบบนี้นะคะ สิ่งที่จะได้จากหออักษรนะคะ ก็คืออยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถอัพเลเวลได้นะ เลเวลตอนนี้นะคะ อยู่ที่ได้แต้ม skill ครั้งละ 110 เนาะ แล้วก็แต้ม status เติบโตอยู่ที่ครั้งละ 16 นะคะ ทุกคนสามารถคลิกปลูกสร้างตรงนี้ได้ ก็จะมีการเสียทอง เสียตำลึงในการสร้างนิดนึง ตรงนี้รู้สึกว่าก็คุ้มอยู่นะ ลองอัพหออักษรดูนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือทัพทีมชอบอัพสมดุลค่ะ ตอนนี้ทัพทีมมีสมดุลอยู่ทั้งหมด 7 ตัวนะคะ ก็คือมีคนนี้ที่ 1 จะเป็นไร้เทียมทาน ตรงนี้ก็จะเป็นสมดุลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรากดคุณภาพไปเยอะๆอาจจะเห็นว่ามันก็ไม่สมดุลนะ เห็นไหม มันจะมีบางอันที่แบบเด่นขึ้นมาเหมือนกัน วางแผนเด่นขึ้นมาเลย เห็นปะ ถ้าอย่างของน้องฟ้านมันก็จะแบบพอๆกันนิดนึง แต่ก็จะเด่นอำนาจขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งแล้วแต่เราละกัน ถ้าเราอยากจะให้น้องเด่นด้านไหนมากที่สุด เรามาดูที่คุณภาพตรงนี้ค่ะ เราสามารถอัพคุณภาพด้านนั้นไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากให้มีพลังอันไหนเยอะๆ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูการรับสมัครคู่หูตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนก็จะเก็บหินต่างๆเนาะ ตอนนี้มีหลายสีแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ว่าทุกคนเก็บหินสีไหนได้เร็วกว่านั่นเอง อาจจะเป็นสีม่วงหรือสีเหลืองเนาะ ถ้าทีมเก็บสีเหลืองได้เร็วกว่านะคะ มันก็จะมีชินอ๋อง จุ้นอ๋อง แล้วก็วีรสตรีนะคะ อย่างชินอ๋องอย่างเงี้ยทุกคนให้กดเข้ามาดูเนาะ สี่คนนี้ก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันนะคะ ดูที่จุดเด่นไว้ก่อนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากเลือกใคร ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวคุณภาพรวมเนี่ยจะเท่ากันหมดเลย แต่แตกต่างกันที่ ตัวจุดเด่นนะคะ มันก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกจุดเด่นไหน อย่างที่บอกก็คือทัพทิมเน้นสมดุลนะคะ ทัพทิมก็เลยจะเลือกน้องอีชินอ่องมาก่อน เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเน้นอำนาจเงี้ย เราก็มาเลือกตัวนี้ เน้นเสน่ห์ เน้นอำนาจ แล้วก็เน้นปกครองเงี้ยค่ะ อย่างจุ้นอ่องก็เหมือนกัน เนี่ยก็จะมีคุณภาพรวมเท่ากันหมดเลยนะคะ เพียงแค่มีจุดเด่นแตกต่างกันไป ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอยาก จะเน้นพลังด้านไหน ก็จะเห็นว่าอย่างจิ้งจุ้นอ่องเนี่ยจะเป็นจุดเด่นอำนาจเนาะ เนี่ยก็จะมี คุณภาพอำนาจแบบเยอะนะคะ ก็เลือกตามพลังที่เราอยากจะเพิ่มด้านนั้นก่อนละกันเนาะ อันนี้ก็วีรสตรีก็ไม่ต่างนะคะ แต่ว่าวีรสตรีเนี่ยจะได้ยากหน่อย แล้วก็จะมีคุณภาพรวมเยอะกว่านั่นเองนะคะ ก็มาดูค่ะ อย่างน้องเหลียงหงอี้เป็นสมดุลใช่ไหม เขาก็จะมาแบบ 10 10 10 10 แบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นน่ะ อันนี้อามูกุ้ยอิงก็สมดุลเหมือนกัน ฮวามู่หลานอย่างเงี้ย มาเป็นจุดเด่นอำนาจเนี่ย อำนาจเขาก็จะเด่นมากกว่านั่นเอง อันนี้จุดเด่นแบบจุดเด่นคู่เนี่ย มันก็จะมาเท่ากันแบบนี้นะคะก็แล้วแต่เราว่าช่วงนั้นเราอยากจะเสริมพลังด้านไหนมากกว่า เราก็เลือกน้องคนนั้นไปนะคะ ทีนี้ทำไมทัพทิมถึงอัพสมดุล ก็เนื่องจากว่าทัพทิมมองเห็นว่าตัวคู่หูสมดุลของทัพทิมมีเยอะค่ะ ทั้งหมดตัวสมดุลนะคะ จะมีทั้งหมด7ตัวนะคะ แล้วก็เด่นเดี่ยวอำนาจมีอยู่6ตัว ซึ่งมันจะมีในส่วนของชุดความรักของคนรู้ใจค่ะ คนรู้ใจตรงนี้ค่ะ จะมีพันธนาการอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีชุดนะคะ เราสามารถซื้อชุด พอเราซื้อชุดเสร็จ พอเราซื้อชุดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีในส่วนของความรักตรงนี้ค่ะ ความรัก ต้องซื้อชุดก่อนนะคะ ตรงนี้เราถึงจะมาอัพเลเวลความรักได้ เลเวลความรักจะเห็นว่าของน้องคนนี้จะสามารถอัพคู่หูที่มีจุดเด่นสมดุลได้นั่นเอง แล้วอัพทีนึงมันอัพ7ตัวเลยนะคะ มันจะสามารถทำให้เรามีพลังเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นอย่างชุดอิงเจินนะคะ ในความรักเนี่ยเขาจะอัพจุดเด่นเดียวปกครอง ก็คือคู่หูที่เป็นจุดเด่นเดียวปกครอง ก็ของทัพทีมมีแค่3ตัว เราเสียของไปแล้วอ่ะ เราอัพได้3ตัว มันก็จะแบบ ก็ได้นะ แล้วแต่รู้สึกว่าถ้ามันอัพได้7ตัว มันก็คือมีความแตกต่างเยอะกว่าไง นึกออกใช่ไหม อย่างอุ้ยเสี่ยวป้อเนี่ยค่ะ สามารถอัพจุดเด่นเดียวอำนาจเนาะ คู่หูที่มีจุดเด่นเดียวอำนาจของทัพทีมมีทั้งหมด6ตัวค่ะ ซึ่งเวลาเราอัพแต่ละทีอ่ะ มันก็จะได้พลังเยอะนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีตรงคณะขุนนางเนาะ ตรงชื่อเสียงบัณฑิตนะคะ ข้างล่างตรงนี้เห็นไหม เราสามารถใช้ชื่อเสียงบัณฑิตอัพได้ค่ะ จะเห็นอันนี้จะเห็นชัดเจนกว่า อย่างทัพทิมก็จะอัพ คู่หูที่เป็นจุดเด่นเดียวอำนาจนะคะ จะมีทั้งหมด6ตัวนี่ค่ะ แล้วก็จุดเด่นเดี่ยวสมดุลตรงนี้นะคะ ทัพทิมมีทั้งหมด7ตัว ก็คืออัพทีนึงมันก็อัพไป7ตัว พลังก็จะเพิ่มเยอะขึ้นนั่นเอง นอกนั้นก็จะมีแบบ5ตัวอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอจะอัพได้นะ ก็แล้วแต่ตัดสินใจกันเนาะ ทีนี้มาในส่วนของวังหลวงกันบ้างนะคะ 3ตำหนัก6เรือนตรงนี้นะคะ เข้ามาตรงนี้เราสามารถอัพวิทยายุทธวังหลวงได้อะสำหรับใครที่แบบอยากจะอัพวางแผนปกครองเสน่ห์อำนาจตรงนี้เป็นพิเศษ เราสามารถมาอัพตรงนี้ได้ต้องเก็บหยกเขียววังหลวงก่อนนะ อย่าง skill พื้นฐานตรงนี้ค่ะ อยากจะให้ผลประโยชน์ EXP เพิ่มมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็มาอัพตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือก ถ้าใครที่อยู่วางแบบเลเวลรุ่งเรืองสูงๆอ่ะ มันก็จะสามารถเปิด skill พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ เนี่ย สามารถ วางโบนัสคุณภาพวางแผนคู่หูเพิ่มขึ้นทีละ1ทุกตัวเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็จะมีปกครองเสน่ห์อำนาจอย่างนี้นะคะ ในส่วนของปกครองอย่างที่บอกเนาะ ถ้าสมมติว่าใครพลังปกครองน้อยๆ น้อยกว่าพลังเสน่ห์มันจะทำให้เงินเราติดลบใช่ไหม เราก็มาเพิ่มรับโบนัสผลประโยชน์เงินก้อนเป็นแบบให้มันมีค่าเยอะๆก็ได้นะ ตรงนี้ทัพทีมจะเพิ่มขึ้นมา 7% และเลเวล 7 อย่างเสน่ห์อย่างเงี้ยทัพทีมก็เพิ่มแค่ 5% พอเงี้ยเราจะได้รับเงินก้อนเยอะกว่าค่าเยอะกว่าเอาไปใช้แลกกับชื่อเสียงนั่นเองนะคะ ในส่วนของอำนาจตรงนี้ทุกคนสามารถอัพพลังเกียรติยศได้นะ ตรงนี้เห็นไหมค่าเกียรติยศตรงนี้ค่ะ สามารถอัพได้นะคะ แต่ว่าก็จะใช้หยกเขียวเยอะขึ้นนิดนึง หรือใครอยากจะเน้นอำนาจเงี้ยทัพทีมก็จะมาอัพเห็นไหมคุณภาพอำนาจคู่หูทั้งหมด ก็คืออัพไปเรื่อยๆนะคะ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวิธีการอัพพลังเนี่ยก็คือแนะนำเอาไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ลองไปดูนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ